จีนพร้อมประจำการเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ชื่อฟูเจียน เรือบรรทุกเครื่องบินฟูเจียนออกจากอู่ต่อเรือจางเนียนที่เซี่ยงไฮ้เมื่อ 10 กันยายน 2568 แล่นผ่านช่องแคบไต้หวันไปยังทะเลจีนใต้ เรือบรรทุกเครื่องบินฟูเจียนจะเป็นเรือที่ทันสมัยที่สุดของจีน และการแล่นครั้งนี้จะเป็นการทดลองเดินเรือในขั้นตอนสุดท้าย ก่อนที่จะเข้าประจำการอย่างเป็นทางการ ซึ่งคาดว่าจะภายในปี 2568 นี้ เรือบรรทุกเครื่องบินชานตงก็เคยแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันก่อนประมาณ 1 เดือน หลังจากนั้นก็มีการเข้าประจำการด้วยการส่งมอบให้แก่กองทัพเรือที่เมืองซันยามณฑลไหหนาน เมื่อธันวาคม 2562 ฟูเจียนจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ของจีน ต่อจากเหลียวหนิง ซึ่งเป็นลำแรกที่ซื้อจากยูเครนเมื่อปี 2541 และชานตงเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 2 ประจำการเมื่อปี 2562 แม้จีนระบุว่าการทดลองเดินเรือบรรทุกเครื่องบินฟูเจียนไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อคุกคามประเทศใด และดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินฟูเจียนยังเป็นลานโล่ง โดยยังไม่มีการทดลองบรรทุกเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ แต่การแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันก็ส่งสัญญาณว่าจีนมีศักยภาพดำเนินการทหารเชิงรุกต่อไต้หวัน ซึ่งเมื่อต้นเมษายน 2568 เรือบรรทุกเครื่องบินชานตงก็มีการซ้อมรบขนาดใหญ่ ซึ่งส่งสัญญาณว่าจีนมีศักยภาพปิดช่องแคบไต้หวันได้ ขณะที่ไต้หวันระดมความพร้อม ทั้งการข่าวกรอง เรือรบ รวมทั้งขีปนาวุธเพื่อรับมือด้วยเช่นกัน ญี่ปุ่นรายงานว่าเมื่อ 12 กันยายน 2568 เรือบรรทุกเครื่องบินฟูเจียนอยู่ห่างจากหมู่เกาะเซนกากุ จังหวัดโอกินาวะ ทางใต้ของญี่ปุ่น ในทะเลจีนตะวันออก ซึ่งเป็นข้อพิพาทระหว่างญี่ปุ่นกับจีน ไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 200 กิโลเมตร ญี่ปุ่นประกาศความพร้อมของกองกำลังป้องกันตนเอง ที่พร้อมจะรับมือหากถูกละเมิดอธิปไตย ฝ่ายสหรัฐและพันธมิตรก็ท้าทายจีนในห้วงเดียวกันด้วย โดยเรือรบ USS Higgins ของสหรัฐ และ HMS Richmond ของสหราชอาณาจักรแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันเมื่อ 12 กันยายน 2568 ซึ่งเป็นห้วงเดียวกันที่ทดลองแล่นเรือบรรทุกเครื่องบินฟูเจียน ส่วนคิวเบกเรือฟริเกตของแคนาดา และบริสเบน เรือพิฆาตของออสเตรเลีย เดินทางผ่านช่องแคบไต้หวัน หลังจากทั้งแคนาดาและออสเตรีย ซึ่งเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมรบร่วมทางทะเลก่อนหน้านี้กับฟิลิปปินส์และสหรัฐ บริเวณน่านน้ำทางตะวันออกของแนวปะการังสกาบราโชลในทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ จีนติดตามอย่างใกล้ชิดและออกแถลงการณ์แสดงความไม่พอใจต่อกรณีดังกล่าว โดยระบุว่าเป็นการก่อความวุ่นวายและยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ รวมทั้งส่งสัญญาณที่บั่นทอนสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค แต่สหราชอาณาจักรและสหรัฐยืนยันว่าการเดินเรือดังกล่าวเป็นภารกิจตามปกติและอยู่ภายใต้สิทธิการเดินเรือตามกฎหมายระหว่างประเทศ สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.